ต่อไปเป็นการฝึกหัดเขียนอ่านคำสันสกฤตแบบง่ายๆนะครับ ซึ่งจะใช้พยัญชนะเดี่ยวผสมกับสระ พยัญชนะเดี่ยวกับสระที่เราได้เรียนมาแล้วหวังว่าทุกท่านคงจะจดจำได้ ก็จะมาใช้ในการเขียนคำสันสกฤตต่อไปนี้ครับ คำแรกคือการิกา เขียนเป็นเทวนาครีดังนี้ เขียนทุกตัวอักษรก่อนแล้วค่อยขีดเส้นบนทีเดียวนะครับ ถ้าเป็นโรมันเขียนดังนี้ นี่กอไก่ สระอา รอเรือ สระอิ กอไก่ สระอา อ่านว่า การิกา คำที่สอง วาจกะ เทวนาครีเขียนดังนี้ วอแหวนสระอา จอจาน กอไก่ กอไก่นี่มีสระอะผสมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ขีดเส้นบน ลากทีเดียวเลย ส่วนตัวโรมันนะครับ วาจกะ ตัว V ก็คือวอแหวน สระอา ขีดข้างบน จอจานคือตัว C สระอะก็คือ A กอไก่คือตัว K บวกกับสระอะ อ่านว่า วาจกะ จะสังเกตเห็นว่าโรมันนั้นจะมีรูปสระปรากฏให้เห็นตลอดเวลา นี่คือข้อดีนะครับ คำที่สามคือ สขี สอเสือ ขอไข่ สระอี เขียนหมดแล้วก็ขีดเส้นบนลากทีเดียว พอเป็นตัวโรมัน สอเสือก็คือตัว S สระอะ คือตัว A ขอไข่คือตัว K กับตัว H ผสมกันเนี่ยนะครับ นี่เรียกว่าขอไข่ ใส่สระอี ก็คือตัว I ที่มีขีดยาวๆข้างบน อ่านว่า สขี คำต่อมา เสวกะ เขียนด้วยสอเสือ สระเออยู่ข้างบน วอแหวน กอไก่ สระอะผสมกันแล้ว ขีดข้างบน อ่านว่าเสวกะ พอเป็นตัวโรมัน ก็เขียนสอเสือด้วยตัว S สระเอคือตัว E เนี่ยอ่านว่าเส นี่วอแหวน สระอะ กอไก่ สระอะ อย่างนี้อ่านว่า เสวกะ คำต่อมาเกสระ กอไก่ ผสมสระเอ สอเสือ สระอะก็คือสะ รอเรือสระอะก็คือระ เสร็จแล้วขีดเส้นข้างบน พอเป็นตัวโรมัน กอไก่ก็ตัว K สระเอ คือตัว E เนี่ยนะครับ สอเสือ คือตัว S สระอะคือตัว A ระก็คือรอเรือ ตามด้วยสระอะ อ่านว่า เกสระ ระวิวาระเขียนดังนี้ รอเรือ สระอิ วอแหวน วอแหวน สระอา รอเรือ เสร็จแล้วปิดข้างบน ตัวโรมันเขียนเป็น รอเรือนะครับระ วิ วา ระ อ่านว่าระวิวาระเหมือนกันทั้ง3แบบ คำถัดมาเขจระ เขจระแปลว่าผู้เที่ยวไปในท้องฟ้า ขอไข่ สระเอ จอจาน รอเรือ หลังจากนั้นก็ขีด ข้างบน พอเป็นตัวโรมันก็ขอไข่ KH ผสมด้วยสระเอ เข จอจาน จะนะครับ แล้วก็ระ อ่านว่าเขจระ ต่อมากุเบระ กุเบระก็คือท้าวกุเวร เขียนเป็นกอไก่ สระอุ พอพาน สระเอ รอเรือ รอเรือมีสระแล้ว แล้วก็ขีดข้างบน กุเประ เขียนเป็นโรมันก็กอไก่ สระอุ พอพานคือตัว B นะครับ สระเอ รอเรือ สระอะ อ่านว่า กุเบระ เจาริกา เขียนเป็นเทวนาครีก็จอจาน บวกกับสระเอา สระเอานี่ก็มีสองหนวดข้างบนเนี่ย สระอิ รอเรือ กอไก่ สระอา ขีดข้างบนครับ เจาริกา พอเป็นตัวโรมันก็เป็นจอจานก็คือตัว C สระเอาก็คือ A กับ U นะครับ อ่านว่าเอา เจ้า ริ กอไก่ สระอา อ่านว่า เจาริกา ต่อไปเรามาเริ่มต้นที่อักษรโรมันนะครับ โจทย์ของเราก็คืออ่านอักษรโรมันแล้วจะเขียนเป็นเทวนาครีอย่างไร และอักษรไทยอย่างไร เราก็ฝึกตามนี้ครับ คำแรกคือระสะ เขียนดังนี้ครับ รอเรือ สอเสือ เขียนแค่นี้ก็อ่านว่า ระสะ ตัวพยัญชนะที่ไม่มีวิราม ก็คือพยัญชนะที่ผสมสระอะเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเขียนเป็นอักษรไทยเราก็จะได้รูปเป็น รอเรือ สอเสือ แค่นี้ครับ อ่านว่า ระสะ คำที่สอง วาจา วอแหวน สระอา จอจาน สระอา เสร็จแล้วขีดปิดข้างบน พอเป็นตัวอักษรไทยก็คือวอแหวน สระอา จอจาน สระอา อ่านว่าวาจา จีวระ จีวรนะครับ จอจาน สระอี วอแหวน รอเรือ รอเรือนี่มีสระอะแล้วเหมือนกัน ขีดเส้นบน จีวระ อักษรไทยก็ จี วะ ระ สุขะ เขียนเป็นสอเสือ สระอุ ขอไข่ ขีดข้างบน อักษรไทยก็สอเสือ สระอุ ขอไข่ อ่านว่า สุขะ กะระ เขียนด้วยกอไก่ รอเรือ ขีดเส้นบนปิด พยัญชนะไทยก็ กอไก่ รอเรือ อ่านว่ากะระ วิกาละ เขียนดังนี้ สระอิ วอแหวน กอไก่ สระอา ลอลิง ขีดปิดข้างบน อักษรไทยก็ วอแหวน สระอิ กอไก่ สระอา ลอลิง อ่านว่าวิกาละ เรขา รอเรือ สระเอ ขอไข่ สระอา อักษรไทยก็สระเอ รอเรือ ขอไข่ สระอา อ่านว่าเรขา สุรา เขียนด้วยสอเสือ สระอุ รอเรือ สระอา ขีดปิดข้างบน อักษรไทยก็สอเสือ สระอุ รอเรือ สระอา มานุสี มอม้า สระอา นอหนู สระอุ สอฤษี สระอี ปิดข้างบน อ่านว่า มา นุ ฉี สอฤษี ต่อไปเรามาเริ่มกันที่อักษรเทวนาครี โดยจะเขียนเป็นอักษรโรมันและอักษรไทยตามนะครับ คำแรกคือ ราชกุละ รออารา ชอช้างใช้ตัวเจ ราช กุ ละ เขียนเป็นอักษรไทย ราช กุละ วิชิตะ ตัว V คือตัววอแหวน วิ ชอช้างคือตัว J นะครับ วิชิ ตะ อักษรไทย วิ ชิตะ ซึ่งบ้านเราก็เอามาใช้คำว่าวิชิต หรือแผลงมาเป็นพิชิต นิเกตนะ นอหนูใช้ตัว N นิ เก ตะ นะ อักษรไทยก็นิ เก ตะ นะ คำต่อมา วาตะ วอแหวนสระอา ตอเต่า สระอะ อ่านว่าวาตะ ณลินี อักษรไทยก็เขียนเป็น ณ ลิ นี แบบนี้นะครับ คำต่อไปชาตกะ ชอช้าง ชาตะ กะ หรือชาดกนะครับ ถัดมาอ่านว่า อวตาระ สระอะสังเกตเห็นว่าจะเป็นสระลอยนะครับ เมื่อสระไม่ได้ไปผสมกับตัวพยัญชนะ ออกเสียงด้วยตัวเขาเอง เขาจะเขียนเป็นสระลอย เราก็มาเขียนเป็นโรมันดังนี้ อะ วะ ตา ระ เขียนเป็นอักษรไทยก็ อะ วะ ตา ระ ก็คือคำว่า อวตารนั่นเองนะครับ อติเรกะ สระอะก็ยังเป็นสระลอยนะครับ แต่โรมันก็เขียนเป็นสระอะธรรมดา อะ ติ เร กะ อักษรไทยก็ใช้ตัวออ่างแทนอะ อะ ติ เร กะ คำนี้พอเป็นไทยเราก็ใช้อดิเรก คำสุดท้ายนะครับ อาวาสะ สระลอย คือสระอา วอแหวน สระอา สอเสือ สระอะ เขียนเป็นไทยก็สระลอยมาเลยครับ สระอาคงรูปไว้ เพราะไม่ได้ผสมกับตัวพยัญชนะ วอแหวน สระอา สอเสือ อ่านว่า อาวาสะ ต่อไปเรามาเริ่มกันที่อักษรไทย คำแรกอ่านว่า นาลิเกระ เขียนเป็นเทวนาครีดังนี้ นอหนู สระอา ลอลิง สระอิ กอไก่ สระเอ รอเรือ สระอะ ขีดปิดข้างบน เขียนเป็นโรมัน ตัว N คือตัวนอหนู นา ลิ เก ระ คำที่สอง บักกุละ พอพาน กอไก่ สระอุ ลอลิง สระอะ เขียนเป็นโรมัน พอพานเท่ากับตัว B บะ กุ ละ จิระกาละ จอจาน สระอิอ่านว่าจิ ระ รอเรือ กา ละ ขีดปิดข้างบน ตัวโรมัน จอจานคือตัว C จิ ระ กา ละ นักขะเลขะ นอหนู ขอไข่ ลอลิง สระเอ ขอไข่ ตัวโรมัน นะ ขะ เล ขะ รจนา รอเรือ สระอะ จอจานก็มีสระอะ นอหนู สระอา ขีดปิดบน เขียนเป็นโรมัน รอเรือคือตัวอา ระ จะ นา เลากิกะ เขียนด้วยลอลิง สระเอา กอไก่สระอิ กอไก่สระอะ ปิดบน เขียนโรมัน ลอลิง สระเอา กอไก่ สระอิ กอไก่ สระอะ อตีตกาละ สระอะ เป็นสระลอย ตอเต่า สระอี ตอเต่า กอไก่ สระอา ลอลิง ตัวโรมัน อะ ตี ตะ กาละ โรจนะ รอเรือ สระโอ จอจาน นอหนู ตัวโรมัน ตัว R เท่ากับรอเรือ สระโอเท่ากับโอ จอจาน สระอะ นอหนู สระอะ ราชนาวิกะ รอเรือ สระอา ชอช้าง นอหนู สระอา วอแหวน สระอิ กอไก่ ปิดข้างบน ตัวโรมัน รา ชะ นา วิ กะ ต่อไปเปลี่ยนมาเริ่มฝึกหัดที่ตัวอักษรเทวนาครี คำแรกอ่านว่า ปูชา เราเขียนแบบโรมันก่อนนะครับ ส่วนอักษรไทยก็เขียนด้วย ปอปลา สระอู ชอช้าง สระอา อ่านว่าปูชา ปะโยรสะ ปะ ตัวปอปลา มีสระอะ ยอยักษ์ มีสระโอ รอเรือ มีสระอะ สอเสือ มีสระอะ อ่านว่าปะโยรสะ เขียนเป็นอักษรไทยก็ ปะ โย ระ สะ แบบนี้ครับ คำที่สามอ่านว่า ปริทิวี สังเกตว่าปอปลา ผสมกับสระริ อ่านว่าปริ เขียนเป็นโรมันดังนี้ ปอปลา สระริ อ่านว่าปริ ถอถุง ตัว T ตัว H ก็คือถอถุง สระอี ปริทิ วอแหวน สระอี อ่านว่าปริทีวี พอเป็นอักษรไทย ปอปลา ผสมกับสระริ ต้องใส่จุดข้างหน้าเพื่อให้อ่านเป็นพยางค์เดียวว่าปริ ถอถุง สระอิ วอแหวน สระอี อ่านว่าปริทีวี ต่อไปพะลาพละ ผอพึ่ง ผอพึ่งก็คือตัว PH นี่แหละครับ สระอะเข้าไป พะ ลา พะ ละ พยัญชนะไทยก็พอพึ่ง ผะ ลา ผะละ คำต่อมาอ่านว่าราชรัฐะ เขียนด้วยโรมันนะครับ ตัว R ตัว A ก็คือรา ชะ ระ ทะ อักษรไทยก็เขียนตรงตัว อ่านว่าราชรัฐะตามนี้ครับ